ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อนี่มาสรุปรายละเอียดการทำงานนะคะ ของ week ที่ผ่านมา ยี่สิบหกถึงสามสิบ ตุลา ในส่วนงานของดิวก็ยังไม่มีอะไรมากนะคะ ยังเป็นหัวข้อเดิมๆอยู่นะพี่ อย่างเช่นยางกูรู ก็ส่วนใหญ่ก็จะ support ทางพี่ไก่นะ ช่วยดูเรื่องดีไซน์ แล้วก็ทำ content ทำ เกี่ยวกับข้อความอะไรเงี้ยให้พี่เขาไป แล้วก็มีเรื่องของราคาที่อันนี้คือ คุยกับพี่ไก่ละ อันนี้ดิวมานั่ง list ดูแล้วนะคะ แต่ละตัวเนี่ยสินตัวราคาของสินค้าแต่ละตัวเนี่ย ทั้งหมดร้อยกว่าตัวเนี่ย มันจะเป็นราคาที่เอ่อมีเศษอย่างเช่นหนึ่งบาทห้าบาท อะไรเงี้ยนี่ดิวก็เลยมาลองเปรียบเทียบกับท้องตลาดคือพวกเว็บอื่นๆดู ก็คือนั่งเทียบไปเลยทุกตัวว่าของเขาราคาเท่าไหร่ ก็เลยลองปรับเปลี่ยนราคาให้มันเป็นตัวเลขกลมๆที่สามารถซื้อได้แล้วก็ เป็นแบบดูดึงดูด อันนี้คือทำไปเสนอทางพี่ไก่แล้ว พี่ลองดูแล้วกันนะคะ ส่วน เรื่องวิดีโอความคืบหน้าคือนัด ทีมหนึ่งนะคะ มาคุยกันวันนี้ตอนช่วงบ่าย เบื้องต้นคือดูไอเดียเขานะคะ ก็คือพี่ไก่ก็ให้ concept ไปว่า อยากจะให้ ลูกค้าเนี่ย รู้สึกว่าเรามีความเชื่อน่าเชื่อถือ แล้วก็ ดูแล้วมันเป็น story เป็นเรื่องราวอะไรเงี้ยว่า ซื้อเราเนี่ย ซื้อเราได้ของดีได้ของราคาถูก แล้วมันน่าเชื่อถือยังไง ไม่ใช่ว่าซื้อเราได้ของปลอมหรือประมาณนี้ อันนี้ก็คือ ทางทีมวิดีโออ่ะเขาก็ให้ไอเดียเขามาคร่าวๆ แต่เหมือน อันนี้ก็คืออยากลองดูเป็นเรื่อง เอ่อ เขาเรียกอะไร concept กับเรื่องย่อเขาเบื้องต้นก่อน ยังไม่ต้องทำ storyboard มา แล้วก็ดู budget เขานะคะ ว่า เขาทำได้โอเคไหมไอเดียโอเคไหม แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ที่จะนัดเข้ามาคุยวันพุธหน้า ก็อันนี้ก็คือมานั่งคุยแลกเปลี่ยนไอเดียดูก่อน แต่คือให้ ข้อมูลเข้าไปว่าเรามีเว็บไซต์แบบนี้ ให้เขาเข้ามานำเสนอแล้วก็ทำการบ้านมา ซึ่งก็เดี๋ยวมาเลือกภายในสองเจ้านี้นะคะ ว่าว่าเจ้าไหนจะโอเค หรือถ้าไม่มีก็หาเจ้าอื่นต่อ ซึ่งเราก็จะให้ budget ที่จำกัดเข้าไปว่ามี budget เท่านี้แล้วทำอะไรได้บ้าง ส่วนข้อสองนะคะ โปรโมชั่นของ Viva ที่แจ้งไปมาเมื่อ week ที่แล้วว่าเป็นงานของพี่ปีเตอร์ ดิวก็ทำเสนอไปแล้ว อันนี้ก็คือแล้วแต่พี่ปีเตอร์เขาเลยนะคะ แล้วก็เรื่องโปรเจกต์ แอนตี้ เอ็น เอ ของทางลาว เบื้องต้นตัวอย่างที่ดิวไปเลือกมาเนี่ย ก็ก็มีถูกใจ แต่ไม่รู้ถูกใจพี่ไหม แล้วก็เอ่อมันไม่ค่อยมีให้เลือกเยอะเท่าไหร่นะพี่ คืองานค่อนข้างมีจำกัดมาก condition เนี่ยค่อนข้างเลือกยาก เพราะว่าสีก็ต้องเป็นแบบนี้เลย ปรับเปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็บางตัวก็มีจำนวนไม่ได้ชอบแต่มีจำนวนไม่ถึงอะไรเงี้ยก็ได้เท่าที่ได้มาแล้วก็ เดี๋ยวลองเอามาเลือกกันนะคะ ส่วนเรื่องสูตรเนี่ยไม่ได้มี feedback อะไรกลับมาจากทางเรานะพี่ ตอนนี้ดิวก็เลยให้พี่เติ้ลเนี่ยเขาปรับเรื่อง บี เอช เอ มาเลย อันนี้เดี๋ยวลองมา test กันเองภายในออฟฟิศก่อนว่ามันโอเคหรือยัง ก็ประมาณวันจันทร์ได้ตัวอย่างค่ะ ค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะพี่ขอบคุณค่ะ